นี่ก็มาเก็บมังคุดสวนเองครับ มันว่ามาค้อยเอาเองแต่ผมว่ามาเอาเฉยๆครับที่การค้อยครับ อันนี้ อันนี้ต้นมังคุดนะครับ อยู่ในสวนปาล์มนะครับผม ครับตอนนี้ดำกำลังค้อยอยู่ครับ ผมไม่ค้อยนะครับแต่ว่ามีหน้าที่ท้ายไอ้พวกมันบังคับให้ผมค้อยครับเพราะว่าผมมาถ่ายวิดีโออย่าว่าค้อย
ถึงไม่ใหญ่แต่กับอร่อยนะครับ
ครับคุณเอเขาว่าครับไม่ย้ายเดี๋ยวร้อยครับ
อืมอร่อย
ครับนี่เพื่อนอีกคนนะครับแน็กครับกำลังเก็บครับอ่าทุกด้าไปแล้วครับแต่เดียว
เมี่ยมกับนิ่งกีดส่งออก
วันนี้พรีเมียมนะครับเกรดส่งออกครับ
ไม่ยาก แต่ซึ่งไม่มันมันลำบากเลยกันไม่ปิดคน
แล้วมึงก็ที่ข้าไปเอาหญ้ากันมานานเนอะ
ไอ้ไม่รู้เลยแต่ว่าถึงต่างอื่นกันกลับต่างอื่น
ถึงเอโวเอไปนานไหนเนาะ
ใช่ ไปโวยเลยแค่นั้นเลยโวย ไปช่วยโวยไปไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องสร้าง
การเอา ผมมีหน้าที่ตามลาเก็บให้ก็ได้ครับ ลำใหญ่ลุ่นไทยวัวนั่น
แต่ว่าโดนมันบางคนรุ่นใจว่าอย่าให้เรียนรุ่นใจนี่มัน แต่ถ้าเรียนรุ่นใจก็จะจับช่วยมัดคนเรา มาช่วยไม่มัดมึงช่วยได้ดิ
เคยเคย
เรียนรุ่นใจอ้วน
ลก ปลกเปล่ากันมา
ไอ้เปล่ามันยังรุ่นมั้งแต่ถ้าเรียนรุ่นใจอ้วนจะไม่ช่วยมัดคนเรียนรุ่นใจอ้วน
ผีเส บา สลบเลยยิ่งรู้ไหม
ก่อนนักเลยของกู กัดใจหุ้งหุ้งแตกมันมีหุ้งมาก่อนมาก่อนกัดใจหุ้งปั๊บเปล่าแดงปั๊บมาทุกอ่ะ นักเลย วันหยุด
เรียนลุกเรียนทุกคือมันล้นเลย นี่เป็นเล่นตู่แจ๊บลูก ไอ้พ่อซะมั้ง เลยมาก
ครับ
เหยียบ
มึงต้องไปเจน
ใช่ทำมามึงตัดกันตาย
แม่มึงเลยไปเจมังคุดมึงเลยตรงนั้นมั้ง แม่ไปชอบเลย ไป
เห็นอูนักเลยวะ จริง เขาจ่ายไปเตะงู ทางต้นก็ได้ในรถ เหยียดมันมาเสียดิ
เนี่ย ก็มาเตะแล้วเต้น
เออ
แต่สู้แก็บดีว่ากูกัน
เดี๋ยว
น่าเหยียดไหม
เฮ้ยว่าพุ่นนู้นแหละครับ
ใส่หัวกูอย่าว่ามึงไอ้ดับ
ต้องทำไรไรเยอะกับกูไป
อย่าเล่นไอ้ดำแล้วมึงคิดว่าไปไปหาบ้านกูว่าโนกูไม่มีชวนกู
ไอ้เจ้าข้องอนุญาตที่เนี่ยกูกันทำแล้วมันกูเรียกมัน เดี๋ยวเดี๋ยว มันใช้หน้าด้านนี้อยากได้
หวานครับร้อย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  ซอสดิกดิกกับซอสดิกดิก
ค่าตังค์กันกี่บาท
ไอ้นี่ตัวนี้เขาเรียกอ่า stabilize stick
เมื่อนั้นมันมันเราถ้าทำนั่งเรา
ได้นี่ที่ทำมาได้ได้ได้
โอ้โห ติดตาม สี่นาทีสี่นาทีสี่นาที อาจารย์ก็ทำสี่นาทีอ่ะ
เพราะว่าเวลาอ่ะอันนึงเนาะอธิบายให้ฟัง ถ้ำยาวเกินคนเข้าไปเลยจะไม่ชอบเลยเรื่องราวยาวๆมันขี้กลา
โอ้คนเคยเขาคนจะน่าเบื่อ
นั่นคือจิตวิทยา เออเนาะ
ที่หวานนี่มันทำเป็นชิปตอนที่สี่นาทีเป็นชิปตอน
เออจ้ะ จ้ะจ้ะถึงก็ได้ติดตามกันจ้ะ
น่าเบื่อ
ติดตามเด็ดได้แล้ว
ไอ้เว้ยนี่เหรอ
คนเคยไม่เจอผู้ปั้น
รักสนุกไม่อยากโปกพันเลย
จบ ผู้ปั้นแต่ไม่จบผู้มัด
กูจะกินเรียน ไม่ไปทำไรเนี่ยกินน้ำมือ เฮ้ยมึงดูเพื่อนกู ช็อตน้ำต้องทุ่งกูเลย อืม
โอ้ตีเป้าโอ้ยมันยังอีกนุ่งวันเนี่ย
ไปเดี๋ยว
ต้องรู้
ชาติได้หรือไม่อ่ะ โอ้หมดเลย ไม่ใช่อย่างแบบก็กูนะมันชาติก่อนเลยเราก็เตือน
รู้ต้องเตือนจ้างเอามั่งเหยียดแม่ยิงกูกับตีกับจ้า
ก็มันไม่ชาตินะ
จ้างให้เลยเหยียดแม่
แต่มันเหลือชาติตัวทับไม่เหลือชาติ power bank หรือ
ไม่ใจหน้ากบเหยียดแม่กบปัดตุ้ยแต่ว่าไม่รู้ปัดกู ทำต้องจดใจไม่รู้กูทำให้มันยานคนหน้าว่าเปิดจ้อยมันมา
น่าจะจั่วจ้ะ
กูต้องจดใจยัน เราเรื่องอะไรเยอะทำงานจ้างเขาเหยียดแม่มากินข้าวกู ยังแบบกูแต่ว่ายังเต็มใจ โอ้ จดใจมาเว้นมาจากนี่กูว่ากูทำให้แต่ว่า มึงมาเคลียร์ก็มา หมูกันแล้วลูก แม่หมูไม่ปั่นเปือน ว่าเปือนก็มั่งอยู่ตัวหมู
กินได้มั้ย กินต้นอ้อม
โอ้ คนเก๋ๆก็เรียกว่าหมูไม่ปั่นเปือนนะแต่ปั่นเปือนอย่างมั่งมันไม่บูเลย แต่ก็รวมเพื่อไม่ปั่นเดี๋ยวเปือนมึง ได้ตัวจับไว้เลยเจ็ดแม่มากเก็บเลย
เนี่ยป่ายามดูว่าฝั่งนู้น เออป่ายามดูว่าฝั่งนู้นป่าลงดู
เลย เลยไม่เก็บเลยพอได้ตัวเรา
เออแม่ ฮัลโหล นักจิเออนักนัก
เหนื่อย วายเรื่องมันมันมันฟ้าในตัวครับกันในชีวิตมัน
โอ้มันสู้ไม่ยุดนี่หยัดไหมนั่นเลยเจ้า
เบงนี่อย่างบอกว่าเบงมันชาติมาหมดชาติมาหมด
เลยเจ้าคนปวดใจความคนเลี้ยงจิตว่าตัวซับข้าวจะว่าตัวหยัดแม่คำกูนี่กัน
แต่มึงส่งรถไปได้กับป้อมั้งเดียวก็มัน
ไม่
มึงก้อนมาด้วยนะ
โอ้คิดดู
ได้กันเลย
ไปเก่งไปเก่ง กินต้มด้วยไหม
รู้ว่ากูไม่กินแต่กูขึ้นวันนั้นกู
อันนี้ตัวปลาขุ่นเองเหรอ กูเองมุกตัว
จินตนาการ จินตนาการจริงนะมึงเนาะ มันงูปางมันรู้
ที่จะตั้งความรู้ได้มาเร็ว
มึงดูตาวิปือมึงเวลาลูกออกอะก็ดูนู้
ก็กันไงเขา จำมาจากมันก็ย้ายไปที่
เออ ว่ามาเลย
ง่ายแค่จำมาตามลูกยา ไม่รู้ว่ามันแต่น้อยแม่ออกมาตั้งสี่ก้าหมดก้าสี่โซ่
เออ
หัวหัวออกมาปืนมันสี่ก้าหัวกับตักเจ้า
ไงป้าว่าโนโลมาตกตัว
เออ จะเป็นสาวเด็กเดี๋ยววิ่งได้เลยหัวทุกวันปืนมาตึ้ง คิดไหม ก็รู้กูจำใบใบอ่านพวกกู
โอ้
ซึ่งมีตะโก้เรียบร้อย
ทำไม
เออกูจำช่วงให้เรียบร้อยซึ่งทีนี้กูเป็นคนเก็บไว้
เก่งเลยเราเนาะมึงเนาะ
ไม่ได้เลยไอ้ที่ใส่ปั๊มต้องเลยนะที่
ไม่ที่กูไม่ไม่มีไง โปมันคนจำ ซึ่งทีนี้มันมันมันรถในประวัติซึ่งทีนี้ลงในบัญชีซึ่งกลัวกันนั้นกายแรกนักปั้นแต่กันนั้นซึ่งกับ มันมันมันกลุ่มงานมันกลุ่มหนึ่งสามพุ่นซึ่งก็ว่านกันเลย
ซึ่งนาทีนี้
แต่มาแพ้กับขามีเนี่ยมันเลยเส้นหนึ่งเจ็ดแปดร้อยโอ้ยปล่อยกลับบ้านอยู่ที่บ้านกูกูอยู่ที่กูก็กลับบ้านก็มาช่วยทำเหลือง
อืม มาของกูเคยทุกกูขอไว้กันเลย
เออก็เขาจ่ายตังค์เลยครับลูกงาน
จริงปากมึง
ไม่นี่กูบอกรู้กูเร็วจะว่าก็เหี่ยวนะ ก็ก็เหี่ยวมันคือมันต้องจดใจเองนะตังค์ต้องซื้อมา ดูกันนั่นนะ จะตัดตรงงานต้องไปช่วยเลยต้องมีตะโก้มีเรียบร้อย
โตไปกันเลย
ปลาเป็นแมวตัวนวลวิธีการจึงเล็กกว่ายาวกี่มิลกว้างแต่น้อย